ว่าเขาให้พักซื่อซื่อบ่ได้มาเฮ็ดกิจการนั้นกิจการนี้ ก็รื้อไปเบิด ที่เจ็บปวดเว้าให้ฟังตอนนี้
ลืมหมดแล้วสติสตังค์บ่รู้ดอก สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูเจ็ดคนไปไหนครับ วันนี้จะเลาะไปสุรินทร์ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านสองวันนะคะ ซ่อมรถเพิ่งเสร็จ ช่างเพิ่งเอารถมาส่งวันนี้ค่ะ สวัสดียี่สิบแปดคนดูค่ะ วันนี้เราก็เลยจะออกทัวร์ถ่ายคลิป ไปเรื่อยๆค่ะ จะไปจบอยู่ที่น้องนนท์นะคะ สวัสดีทุกคนเลยไม่ได้อ่านชื่อใครต้องขออภัยด้วยนะคะ รถรถรถก็เพิ่งซ่อมเสร็จ หกล้อซิ่งนครสวรรค์สวัสดีค่ะ พี่อยู่ไหน ตอนนี้กำลังออกจากบ้านค่ะ วันหยุดสุดหรรษา สวัสดีค่ะเจ๊เสีย สุดหล่อ
เล่นมวยบ่มื้อนี้
บ่มีการมีงานสติ
เอ้า ก็ว่าวันหยุดอะเว้ากับ เอฟ ซี
กินข้าวยัง ข้าวเที่ยงยังไม่กินค่ะ แต่ข้าวเช้ากินแล้วค่ะ ใครที่ดูไลฟ์สดวุ้นอยู่ตอนนี้ตรงไหนมีบ้างคะ ที่ไหนมีช็อตเด็ดบ้างคะ ไม่ได้อ่านชื่อใครก็ต้องขออภัยด้วยเด้อมันมองไม่เห็น ตาวุ้นก็มัวแล้วตอนนี้น่ะ ไปใส่เจ ไปสุรินทร์ค่ะ เลาะไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อคืนอ่ะโอ้ยมีแต่แบบรถติดหนักๆเลยเขาโทรมา แต่ตอนนั้นไม่มีปัญญาเพราะว่าไม่มีรถ <laughs> คือไม่มีรถไปค่ะแบบหงุดหงิดมากเลย รถเพิ่งทำเสร็จค่ะ เสียไปครึ่งหมื่นค่ะ <laughs> เฉพาะซ่อมรถ เฉพาะซ่อมรถคันนี้นะ เมื่อเช้านี้ จ่ายเรียบร้อยแล้วก็ถึงได้ออกจากบ้าน เหมือนว่าแล้วเนาะเราใช้มันมันก็ต้องใช้เราคืน เป็นเรื่องปกติ ตรงนี้วุ้นไม่ค่อยจะซีเรียสเท่าไหร่หรอกวุ้นชินแล้วค่ะ วุ้นเริ่มจะชินกับสถานการณ์ตอนนี้แล้ว วันนี้ก็เป็นวันหยุดหลายๆคนเนาะ หลายๆคนก็ทำงานหลายๆคนก็นอนพักผ่อนที่บ้าน วันนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวเมืองช้างกันดีไหมคะ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่า จะเลาะไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงตอนเย็นเลย จะไป ออกไปนี่ก็ไปไปในเมืองไปในตัวเมืองเสร็จก็จะไปสุรินทร์ค่ะ ออกรถวันไหนครับ
ก็รอคิวอยู่ครับ รอแต่
รอคิวอยู่ค่ะ
รอแต่เขาโทรมาบอกพี่รถพร้อมแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้สัญญา
เตรียม มารับรถได้เลย
สัญญาผ่านหมดแล้วค่ะ สัญญาผ่านแล้วก็เขาก็จองรถ มาที่โชว์รูมแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือรถจากบริษัทที่เขาประกอบอยู่ยังไม่มาค่ะ คือมันคิวยาวเขาเขาให้จองตามคิว ใครเรื่องผ่านก่อนจองก่อนรถก็มาก่อน แต่วันของวุ้นรถเอก เอกสารเพิ่งผ่านตอนที่วันที่ไอ้แซมวิ่งอะไปดูรถนะวันนั้นแหละวันที่ว่าเอกสารวุ้นผ่าน ก็เป็นวันนั้นที่เขาโทรจองรถให้ ก็นับจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้เขาบอกว่าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แต่วุ้นไม่รู้ว่ามันกี่วันแล้วไม่ได้นับเลย อยากเห็นเสี่ยตินขับรถเกี่ยวเจ๊อ๋อ ตอนนี้เสี่ยตินขับน้องพรอยู่สุรินทร์ใช่ไหมคะ หรือว่าอยู่ที่ไหนคะ เดี๋ยววุ้นจะพาไปบอกพิกัดมาเลย ว่าเสี่ยตินได้ขับไหมหรือว่ายังไง อยากเห็นเสี่ยตินขับน้องพร ถ้าใครมีช็อตเด็ดทักมาบอกวุ้นบ้างเด้อ ไม่ใช่รถขึ้นแล้วค่อยทักมาบอกเด้อ มันไม่ทันนะคะ ช่วงนี้ก็ เริ่มไอ้นี่ไง
สวัสดีครับ ทำงานอยู่ไหนพี่ยอด โอ้พักผ่อนก่อน เมื่อคืน เมื่อคืนมันเป็นยังไงเมื่อคืนอยู่อยู่ที่ไหน เมื่อคืนอยู่ที่ไหนเมื่อคืน อ๋อเขาจัดที่สวนนกเหรอ ใช่ เอ๊ะผมก็ว่าเอ๊ะเขามีงานอะไรกัน อ๋อ นี่ครับกำลังว่าจะเข้าเมืองพอดีวันนี้ ก็เลย เห็นไม่ได้ไป ไปเยี่ยมรถหล่อนานแล้ว สามแยกสโน ไป ตรงที่เขามีงานโครงการของพวกทีมเสี่ยมอสอยู่นั่นบอก อ๋อ เนี่ยพอดีผมว่าจะแวะอยู่ กำลังออกจากบ้านนาลาวครับ โอเคโอเค รถพี่ได้วิ่งไหม พี่ขับรถอะไรมา อ๋อขับคันแดงมา หกล้อจอดทั้งสองคันบ่ อ๋อ โอเคโอเค อ่าเดี๋ยวผมไปถึงเดี๋ยวผมจะกิ้งกังไป
มีทักหาพี่คนนั้นที่ว่าเขาจองเสื้อน่ะ มันเป็นทางผ่านของไม่ใช่
อ๋อเสือเคน
เออ
เสือเดี๋ยวมาเนี่ยบอ
เอามา
อยู่ไส
อยู่ในนี้แหละ เสื้อตอนนี้เหลืออยู่สองตัวไม่สั่งทำเพิ่มแล้วเด้อ พี่ทำอะไรกำลังจะไปในเมืองค่ะ กำลังจะพา เอฟซี
ฮัลโหล
ออกไปเลาะค่ะ
อยู่ไหนเสียเคนสุดรอ อยู่ไหนนะ อ๋ออยู่กับทอม ไม่ได้เกี่ยวข้าวอ่ะวันนี้ มีดึงรถเกี่ยวอีกไหม <laughs> พอดีจะผ่านเนี่ย เอาเลยไหมเสื้อเนี่ย โอเค ครับครับ กำลังกำลังออกจากนาลาวโอเคเจอกัน ออกจากบ้านนาลาวนี่นะ สนามบินนี่นะ
มันฝนจะตกเลยค่ะ วันนี้วุ้นดูไลฟ์สดไอ้ เขาไอ้ ไลฟ์สดช้างน่ะ อยากไปดู ตั้งแต่มีงานช้างยังไม่เคยได้เข้าไปเลย จะไปวันไหนก็ค่ำจะไปวันไหนก็เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่ก็ผ่านตลอด ไปกลางวันแดดก็ร้อน สรุปเลยไม่ได้เข้างาน เดี๋ยวเราจะแวะเอาเสื้อไปให้เสี่ยเคนกัน เพราะว่าเสี่ยเคนสั่งเสื้อ ไซส์อะไรนะ เอ็กซ์ แอล เอฟ ซี ไปไหนหมดเนี้ยเหลืออยู่สามสิบเอ็ดคน เอฟ ซี ไปไหนขอเสียงหน่อย จะพาไปดูน้องพร ไปไหม มีใครจะไปดูน้องพรไหมคะ จะพาไปดูเสี่ยตินขับรถเกี่ยว ตอนนี้ก็ดูเบ้าหน้าตีเล็กไปก่อนค่ะ ตอนนี้ตีเล็กหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใสสักเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> รู้สึกว่าเราจะ
ช่วงจ่ายเยอะ จ่ายหนักเหลือเกิน
คือ ช่วงนี้จ่ายเยอะค่ะ หน้าตาก็เลยจะไม่ผุดผ่องเท่าไหร่เนาะ ไม่เป็นไรวุ้นถือว่าเราเสียไปเราได้มาเยอะกว่าเดิม
ถ่ายคลิปก็อาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ หลายคนอาจจะสังเกตอยู่
บอบอบอไปเจ จอดข้างทางไงคอยลงแมวสนะบอบอให้จอด นั่งอยู่น้ำกันนี่เดี๋ยวสิไปไสบ่ให้ไป
ก็ได้
เอฟ ซี บอกว่าบ่ไปนำว่าสันว่าให้จอดรถให้ลงแนวว่าสันว่า
ลงเกาะกลางบ่
ลงเกาะกลางบ่สิจอดให้ตีเลขบอก
จวดอย่างเดียวจวด
บ่าวมิก บ่าวมิกบอกว่าบ่าวมิกบ่ไปนำหมู่ว่าสันว่า เอาตีเลขเสียบเข็มขัดแล้ว
จวดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
ใส่แว่นตาดำแล้ว ครบเซตเขาแล้ว เบรกได้ไหมวะบ่ดอกสันบ่ดอกสันเสียย่านว่าสันว่าให้อยู่เกาะกลาง คันบ่ไปก็ต้องอยู่นี่ เดี๋ยววันนี้บุญจะพาเลาะไปทั่วเลย หลังจากกดดันมามากแล้ว สองวันค่ะไม่ได้ออกจากบ้าน ทำแต่ธุระที่ผ่านมาก็ติดแต่ธุระ แต่ตอนนี้ก็ยังติดธุระเหมือนเดิมแต่อาศัยช่องว่างค่ะ เราต้องออกพา เอฟ ซี มาเปิดหูเปิดตาบ้าง เดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อใช่ไหมคะ เอฟ ซี บอกอยู่แต่บ้านเบื่อแล้ว พาไปเที่ยวหน่อย บอกเองไปสั่นละจาก เอฟ ซี เขาจาก เอฟ ซี เขาสิหัวซ่าเขาบอเนาะ
อืม
เขาคางจะคล้องอีกแล้วทั้งที่ เอฟ ซี ไม่ได้ไม่ได้หัวซาเราเลยแต่เราพูดไปเองเราต้องคิดในทางที่บวกและดีแล้วเนาะเราจะได้ไม่เครียด เมื่อก่อนนี่ยิ่งกว่าคนกินกินป่นปูดมาทุกวันนี้ไม่เอาละเพราะว่าได้กำลังใจจาก เอฟ ซี คอยเบื่อทุกมือเอเบื่อหยัง
อยู่ไสน้อน้ำท่วม
เจ้าเบื่ออีหยังบามีวัดป่าปลัดบุก
ทีมงานอันอยู่ร่อนทองนี่เขาเกี่ยวอยู่ไส
บ่รู้แล้วมันหายไปแล้วบ่รู้จำชื่อบ่ได้เจ้วุ้นเส้นสวยเหมือนนางฟ้าทั้งป่าทั้งเจทั้งโอ้ยนอทักษะ
ยังมันนะ
เบื่อคนเบื่อคนบ่งามเจ้เสียรอผู้เดียวบ่งามก็ช่างบ่งามดอกแต่หยอกก็ม่วน ให้วุ้นนะบ่งามน่ะมันดีแล้วแม่นบ่ บ้านคือสวยแท้ ตอนนี้เราจะพา เอฟ ซี ตอนนี้เราจะพา เอฟ ซี ไปหาเราะ น้องเป็นผู้สาวขาเลาะ น้องเป็นผู้สาวขาเลียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังมายืน ลองในซัมนี่อีกแล้ว เอฟ ซี พาโอผ่านต่ำเลย เจน้องนนท์ไปใส่ครับน้องนนท์แลนดินอยู่ปราสาทนี่ล่ะกำลังสิไปหาน้องนนท์นี่ล่ะ เตือน ขายรถอย่างนี้ คนดูหายหมดหมดก็จะไลฟ์ มันทำไมเป็นนี้หมุนจอยหมุนจอยหมุนจอยจอย หมุนหมุนมันผ่านตรงสัญญาณบ่มี มันผ่านตรงสัญญาณไม่มีต้องขออภัยด้วยนะคะ หมุนจนวิ่นหนาแล้วตอนนี้
นานติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
อยู่ไสอะ
อ่าปากซี่แขวงจำปาสักสปปลาวห่วยมันอยู่ไกลแน่นอนบัดนี้เนาะ
ห่วยไปไกลแท้ <laughs> ดีใจอย่างเดียวรถติด เอฟ ซี อยากให้วุ้นไปถ่ายอะไรยังไง
สปปลาว
เม้นมานะคะ ถ้าวุ้นไปได้วุ้นก็จะไป เม้นมาว่าอยากให้วุ้นเส้นกับตีเล็กไปถ่ายอะไร โอ้ ว้าว กินมาได้นอนมาหลับแต่ว่านอนได้ยินแต่เสียงโดนนะคะมันจะไหน ฝุ่นเยอะมาก ฝุ่นตลบอบอวนเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องไปสั่งเครื่องดูดฝุ่นมาละ พี่นุ่นไลฟ์สดอยู่ในแชทอยู่อ๋อจ้า น้องนุ่นไลฟ์สดป่ะ ไปหาลุงพลกับป้าแตน <laughs>
ฮะ
เอฟ ซี บอกว่าอยากให้ไปหาลุงพลกับป้าแตน
เขาอยู่จังหวัดหยังก่อน
ลุงพลกับป้าแตนอยู่จังหวัดอะไรคะเดี๋ยววุ้นจะไป
นครพนมแม่นบ่
จ้ะ เบิ่งข่าวอยู่แต่ก็จำบ่ได้ว่าอยู่จังหวัดใด อยู่จังหวัดใดบ่าวมีเจ้าบอกว่าเจ้าอยากให้ไปเจ้าบอกมา เดี๋ยวสิไปอั่นหาน้องสดิ้ง กลับไปหาอ่าอิหยังก็ ถ้าไปหาป้าแตนจะมีคนดูวุ้นไหมนี่ฮะ ป้าแตนอยู่มุกดาหารบ่ไกลเด้ล่ะเนาะแม่นบ่ มุกดาไกลบ่
บ่
มุกดาหารบ่ไกลจัดไปจ้า
เดี๋ยวรอรถคันใหม่มาก่อน
เดี๋ยวให้รถคันใหม่มาก่อนเนาะ
ไปแท้ละ
วุ้นจะพาทัวร์ทั่วประเทศเลย รถคันนี้วุ้นอยู่บ้านกกอกเดี๋ยววุ้นสิพาไปให้ได้รถคันใหม่ก่อนเนาะ รอรถคันใหม่ก่อนรถคันนี้เอาไว้ขี่ใกล้ๆบ้านรถคันใหม่เอาไว้ไปเที่ยวไกลๆออกทัวร์ ออกทั่ว ออกทั่วทัวร์ประเทศ เอฟ ซี อยากให้ไปที่ไหนบ้างคะมิ้นมาเลยค่ะ ถ้ามันไม่เกินความสามารถวุ้นก็จะไปตามใจ เอฟ ซี นะคะ แต่มันต้องถูกระเบียบถูกกฎด้วยนะ เพราะแม่นให้ไปสุทีปทั่วแดนนี้ เติมน้ำมันเองเด้อเจแนะนำซื่อๆ ปกติวุ้นก็เติมเองวุ้นบ่มีเครดิตดีคือน้องนนท์ดอก น้องนนท์นั่นเขาเครดิตดี เอฟ ซี เขาหลายว่าจะอาปากเงินเขาบัญชีดิ้ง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  มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะวุ้นไม่ซีเรียส เสียหนุ่มดัมซิ่งสกุณาสวัสดีค่ะเจ๊คนสวยเป็นไงบ้างคะ เรื่องเจ๊เสร็จหรือยัง
กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์รถดำขวม รถดำบรรทุกข้าว
คันสีล่องขันละมันก็คือสิบ่ได้หอดพ่อนยี่สิบบาทหรอกวะเสีย ตอนนี้เรามาถึงตรงที่เสียเคนพักแล้วนะคะ เอาเสื้อมาให้เสียเคน อยู่บ้านอะไรนะ
บันดาล
บ้านด่าน บ้านด่านบ้านด่านถึงแล้วนี่ เราจะแวะหาเสียเคนก่อน
ปากทางบ้านตะโขง
เราจะแวะเอาเสื้อส่งให้เสียเคนก่อนเพราะว่าเสียเคนสั่งไว้นานแล้ว โอ้มีแต่รถเท่ๆเลยมีแต่รถหล่อเลยมีแต่รถแต่งเลย นี่เห็นไหมตีขอบแบบนี้ก็สวย ขอบขอบของมันที่มาเองเลยไม่ต้องแต่ง นี่นะตัวเองดูอ่ะ มันก็สวยแต่มันก็จะไม่วัยรุ่นเท่าไหร่ ถึงแล้วค่ะ เจ้าของเมืองเสือ ผู้ใดตี
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะไปไหนเดี๋ยว
ลงเทเลอร์ สติ๊กเกอร์อะไร
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เจวุน
คุณเอาสติ๊ก
โอ้ไงเต็มรุ่นเลย
เอาสติ๊กเกอร์มานำจากสิบแผ่นนับเอาเลยเนี่ย
ไหน
รถมันก็จะรกๆหน่อยเด้อ
อืมเป็นยัง
รถ
อ่ะสวัสดีครับผม
รถทำมาหากินเนาะเย
นั่นแล้วเนาะ
้ นี่ค่ะเสียเคน
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจเคนสุดหล่อ
เอาเสื้อมาให้เสียเคนแล้วก็สติกเกอร์
นับเอาให้มันได้สักสิบแผ่นมันยังไม่ครบกัน
เนี่ย
เท่าไหร่แล้วนะ
สี่
ห้าหก เจ็ดแปด
เดี๋ยวมายิ่งหล่อขนาดนี้รถพ่วงไปไหนหมดเจเคนวันนี้
เก้าสิบ
วิ่งงานครับ
ของงานหมด
ไม่หมดวิ่งงานหมด
ของวิ่งงานหมด
วิ่งงานหมด <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าหมดงาน
เหลือแต่ แมคโครครับ
เขามีกระต๊อบให้อยู่ด้วยบ่
โอ้ รถรถตักอยู่นู่น
มีมีกระต๊อบด้วยนะคะ
เรื่อยๆอันไหนเสื้อนี่บอก
จ้า เอ็กซ์ แอล ใช่ไหม
ใช่ กี่บาทเนี่ยทั้งหมด
ปกติหกร้อยเอาแค่ห้าร้อยพอ ไม่ใช่ เอฟ ซี แอบได้ยินแล้วบอกไลฟ์สดอยู่ใน เอฟ ซี ว่าไหนบอกว่าขายหกร้อย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เอาแต่ค่าเสื้อคืน
ครับ
เดี๋ยวพาไปชม โอ้ นี่ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นอยู่ข้างทางที่ว่าเขาขายหินขายทรายนะคะ
เอาเอาไหม เอาพูดตรงไหน
เสียเคนมาวิ่งอยู่ตรงนี้แหละ
คือป้ายอะไรนะ
เคทีเจริญทรัพย์นั่นนะไปอยู่นู่น
อู้เห็นเตาแล้วคิดถึงหมูย่างเลย
เย้เย็นนี่แหละปิ้งย่างเย็นนี่
แน่ บอ
นั่นแหละ
โอ้ยพ่อมาอยู่เด้นี่มากินย่างหมู
มามามาเลยมาเลยตอนเย็น
เป็นตัวนะเสีย
ใช่ ตอนเย็น
ที่บ้านที่บ้านเขาเขาก็ไอ้นี่นะเป็นตัว แต่ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่ว่าเขาทำให้เราเรียบร้อยเลย
อืม นี่ก็ทับทำอยู่ในบ้านเนี่ย
บอ
มาตอนเย็น
อ๋อ แดดร้อนมากเลยค่ะ โอ้มีไอ้ที่ให้นั่งด้วยแหมโอ้ มีไอ้นี่ให้นั่งด้วยบรรยากาศตอนเย็นค่ะ นั่งชิวๆมีกองเอก กองฟางด้วยนี่นะเป็นก้อนนี่ ไปถ่ายคลิปพรครับ เสียตินขับเองวันนี้ อ๋อได้ค่ะ อยู่ที่ไหนคะอยู่ไอ้บ้านไอ้บ้านกรวดหรือว่าอยู่สุรินทร์คะ อยู่บ้านจะรวยบ่ ถ้าอยู่บ้านจะรวยเดี๋ยววุ้นจะแวะไปนะ มีใครรู้บ้างคะว่าเสียติน ไปเกี่ยวที่ไหน ตีเล็กกำลังไปรีวิวอยู่ตอนนี้วุ้นไม่ออกจากร่มเลยร้อน
ค่อยถ่ายรูป ถ่ายก่อนเลยเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูป อะไรหกโลเป็นไง
จะรวยครับ โอ้ยยังไม่เสร็จเรื่องเลย
ว่าไง เสียครับผม
เสีย
เดี๋ยว
จะมันเกินครึ่งแสนแล้ว ยังไม่เสร็จเรื่องเลย
เดี๋ยวอีก
ยัง โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยววุ้นไปถึงบ้านจะรวยแล้ววุ้นจะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ชมกันต่อนะคะ ตอนนี้เดี๋ยววุ้นขอคุยธุระกับเสียเคนสักครู่นะคะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ